สวัสดีครับเกษตรกรฝึกหัดครับวันนี้ก็เช้าวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้เรามา ดูว่าทำไมถึงต้องปลูก มะนาวลงในดินนะครับ อันนี้คือ มะนาวในดินนะครับ ช่วงที่ปลูก มะนาวตัวนี้ก็ไปเอากิ่งพันธุ์ที่เป็นกิ่งตอนนะครับ มาปลูก น่าจะ สองสาม ต้น อันนี้เป็นตาฮิติไร้เมล็ดนะครับ ต้นนี้ก็น่าจะ สามสี่ ปีได้นะครับ มีมีในคลิปอยู่นะครับ ในคลิปเก่าๆ มีอยู่มะนาวต้นนี้นะครับ จากกิ่งตอน ประมาณนี้นะครับ ประมาณเล็กๆขนาดนี้ ก็เอาลงดินนะครับ ตอนนี้ก็ได้ต้นขนาดนี้แล้ว ท่วมหัวไปแล้วนะครับ แล้วก็ยัง ติดลูกนะครับ ได้เก็บลูกกินอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเราไม่ได้ทำอะไรนะครับ ต้นไม้ที่เราปลูกที่นี่ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากนะครับ ก็ปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำพรวนดินปีสองปีแรกนี่แหละนะครับ หลังจากนั้นก็ปล่อยให้มันอยู่ตาม ธรรมชาติของมันนะครับ อยู่เองกินเองประมาณนี้นะครับ อันนี้คือข้อดีของการปลูก พืชนะครับ ไม่ใช่แค่มะนาวแหละนะครับ ช่วง ลงไปในดินนะครับ ก็จะทำให้รากมันหากินเองได้นะครับ ช่วงที่ผมปลูกก็ตอนนั้น มะนาววงบ่อกำลังฮิตเลยนะครับ หลายคนก็ ปลูกมะนาวลงในบ่อซีเมนต์กันเพื่อที่ทำมะนาวนอกฤดู แล้วก็ เห็นว่า หลายสวนตอนนี้มันก็เริ่มจะตายแล้วก็ไม่ให้ผลผลิตแล้วนะครับ แต่ของเราก็ตอนนี้ก็ให้ผลผลิตนะครับ วันนี้ก็มกรานะครับ เนี่ย ปลูก ไม่ดกนะครับ ไม่ดกไม่เยอะแต่ก็ พอได้กินแหละ พอได้กินไม่ได้ซื้อกินนะครับ ประมาณนี้ก็ปลูก แบบนี้ ก็ได้แบบนี้แหละนะครับ เราก็ไม่ได้ ทำเป็นธุรกิจอะไรแต่ ก็ได้เรียนรู้อยู่นะครับ ก็ ตั้งใจว่าจะ ปลูกไว้เพื่อที่จะตอนกิ่งไปขยายพันธุ์เองนะครับ เราจะได้ไม่ต้องซื้อกิ่งพันธุ์เขาประมาณนี้ นะครับ ถ้า เราจะ ขยาย ก็น่าจะ ได้อยู่นะครับ โรคแมลงก็ไม่รู้นะผมก็ไม่ได้มาดูมันนะครับ เป็นโรคหรือเป็นแมลงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็สภาพอย่างที่เห็นนะครับ เดี๋ยว คงไม่ได้ทำอะไรนะครับสำหรับมะนาวต้นนี้ก็ปลูกไว้ก็ได้กินอยู่นะครับ เอาลงดินไว้นะครับ จะได้ เก็บกินกันนานๆนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ